เอาบรรยากาศหน้าระเบียงลูกชายมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมจ้าพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามาเนาะค่ะมาชมว่าป้ายุมีกิจกรรมอีหยังแน่ลูกชายมื้อนี้สิแม่แนวมาเซอร์ไพรส์เพิ่นจ้าพี่น้อง ค่ะน้องสาวได้ปลูกสะระแหน่จ้าหน้าอันระเบียงลูกชายค่ะพี่น้อง พุ่นล่ะสะระแหน่ <laughs> เป็นกอเป็นกอปลูกไว้แต่กินเนาะจ้า อยู่อัน โคกหนองนาเพิ่นเพิ่นก็ปลูกหลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้องอันนี้ก็ปลูกอยู่หน้าบ้านปลูกอัน พอได้เก็บกินไหมคะพี่น้องแปลงนี้ยังบ่ทันได้ปลูกค่ะพี่น้องเดี๋ยวมีเวลาป้าอยู่สิอัน ออกมาปลูกอยู่ค่ะพี่น้องจักสิหาหยังดอกหวามาปลูกจ้า อันนกสองตัวนี่แม่พี่น้องเอ้ยป้าอยู่ออกมาบ้านน่ะน้องสาวยามใดเห็นสุเทื่อสุเทื่อเขาชินกับคนดีจ้ะขนาดเขาอยู่ใกล้ๆนี่เขายังบ่อันบินไหมคะพี่น้อง
นี่จะเป็นต้นบักม่วงสามฤดูจ้ะพี่น้องมึงเขา นี่ บอกน้องสาวให้อัน ตัดโคนตัดหม่องหันเนาะจ้ะให้เขาอัน แตกยอดออกมาใหม่แม่พี่น้องเขาจะ เขาโค่นเนาะจ้ะ โค่นลงมาใส่ต้นเนี่ยต้นน้อยๆนี่แม่จ้ะพี่น้องต้นเล็กนี่บักม่วงกำลังออกหมากเนาะจ้ะ ให้เขาอันงอกมาใหม่เพิ่นน้องสาวเสียดายน้องสาวว่าเอาไว้ก่อนว่าซั่นว่า <laughs> จ้ะ ต้นน้อยๆนี่ก็ ออกหมากแล้วจ้ะพี่น้องหมากม่วง บรรยากาศหน้าระเบียงอันลูกชายจ้ะพี่น้อง จ้ะ อืม มื้อนี้แดดจ้าแต่เช้าเลยจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้าเนาะจ้ะ
เออเอาสวัสดีครับ เออ สวัสดีครับ สวัสดียกมือขึ้นยกมือขึ้นเออสวัสดีครับ สวัสดีครับป้าลุง <laughs> ลูกชายกินขนมค่ะพี่น้องกินขนมแล้วกินนมเนาะจ้ะ นี่ฮะจะให้เพิ่นหยิบกินเองค่ะพี่น้องอ่ะหยิบกินไหม เออหยิบกินเลยอ่ะกิน
ตื่นเช้ามาลูกชายเอ่อของป้ายุเนาะจ้าก็สิเอาเพิ่นออกมานั่งหน้าระเบียงนี่ค่ะกินแล้วก็ก็กินอาหารเช้าค่ะพี่น้อง อาหารเช้าเพิ่นก็จะกินขนมปังนี่ค่ะพี่น้องค่ะไปอยู่นำป้ายุชินเนาะค่ะเนาะ เออตอนเช้ากินขนมปังกินพวกนมนะค่ะ สายๆพุ่นล่ะค่ะเพิ่นยังสิกินข้าวอีกครั้งเนาะค่ะกับข้าวเที่ยงนะคะพี่น้องค่ะเนาะนี่แหละค่ะ มาอยู่บ้านนี่แหละค่ะป้ายุก็จะมีกิจกรรมกับลูกชายจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่ ออกมานั่งสบายสบายอยู่หน้าระเบียงรดต้นไม้รดผักไปเนาะค่ะ เฮาก็อันจะคุยกับเพิ่นไปนะคะพี่น้องเนาะ เวลาอยู่กับลูกชายนี่ลูกชายก็ ดูออกค่ะพี่น้องเพิ่นก็จะมีความสุขอยู่กับแม่เนาะค่ะป้ายุก็คือกันค่ะพี่น้องเห็นลูกชายยิ้มแล้วเราก็มีความสุขอะเราก็มองออกเนาะจ้าว่าลูกชายนี่เรานี่ เอ่อมีความสุขกับเรานะคะพี่น้องพาเพิ่นเล่นพาเพิ่น อ่าคุยนั่นคุยนี่หานั่นหานี่ให้เพิ่นกินนะคะพี่น้องเนาะมันก็เป็นบรรยากาศที่ อบอุ่นแล้วก็ สองเฮาแม่ลูกก็มีแต่รอยยิ้มให้กันไหมคะพี่น้องค่ะ
ตะไคร้อยู่สวนก็หมดแล้วอยู่นาก็หมดแล้ว
มันต้องลงเผื่อไว้
โหลงก็ขุดออกก็ลงขุดออกก็ลงแหละแต่ว่า
อืม เออแม่น
ตะไคร้หน้าแล้งมันมันก็บ่คือหน้าฝน
อืม คันปลูกได้หน้าแล้งนี่ได้เงินดีเดะเพราะว่ามันมัน
<coughs> แม่น คนมันอึด
เออมันอึด
เดี๋ยวนี้อั่น
อืม
เอามาส่งไอ้ร้าน สองร้าน เขาสั่งมันเลยบ่ทัน
อืมอืม
แต่กี้มันร้านเดียววันนี้มันสองร้าน
ติ น้องสาวตัดตะไคร้สิเอาไปส่งร้านค้าเนาะจ้ะเขาเจ้าสั่งสิเอาไปปลูกนะคะ ค่ะ แต่ตบ่มีของขายค่ะพี่น้องเอ้ยขายดิบขายดีอยู่เดะ
ก็พอได้ใช้
เออพอได้เงินใช้เป็นรายได้เสริม
<coughs>
เพียงแต่อั่นปลูกบ่ทันพู้นล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าอั่นเพิ่นมาปลูกช่วงหลังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะจ้ะช่วงหน้าฝนนี่มันปลูกผักปลูกหยังมันก็สิบ่ค่อยดีเนาะ
แม่นมันมันมันบ่ค่อยปีนี้ฝนมันมันดีโพดนะฝนมันรึม
เออ เออถ้า เออถ้าฝนดี น้ำหลายจั่งซี้ปลูกผักก็สิบ่ค่อยดีเนาะจ้ะ
ฝนดีมัน บ่ค่อยบ่ค่อยได้ผล
อืมบ่ค่อยได้ผล อืม
หน้าฝนมันต้องมีโรงเรือน
อืม นี่จ้ะแล้วก็ นี่ เขาเจ้าสั่งเอาไปสิเอาไปปลูกไว้พี่น้องพุ่นน่ะโอ๊ยค่ะ เพิ่นก็ลงปลูกอีกคือกันนั่นล่ะจ้ะแต่ว่าอันอันนี้เอามาให้ลูกค้าเนาะจ้ะ ลูกค้าเพิ่นสั่ง ตัดออกแล้วก็นั่นเนาะจ้ะเนาะตัดออกแล้ว อืม
เอามาแต่สวนแช่น้ำให้มันซึน
อืม อืม คือเพิ่นเอ่อถอนเพิ่นเอามาแต่สวนเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยเอามาแช่น้ำให้
เพราะว่าเราบ่ได้ให้น้ำมัน
นั่นไว้เพราะว่าบ่ได้ตัด อืมทันทีนะ
เราบ่ได้
กำลังคุยกันอยู่ดีๆกับน้องสาวแม่นผู้ใดมาเอิ้นอยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะ โอ้ยหมู่ค่ะพี่น้องเอ้ยหมู่ฮักหมู่แพงตั้งแต่สมัยเรียนนำกันค่ะพี่น้อง เรียนตั้งแต่ปหนึ่งจนฮอดเอ่อปหกนำกันค่ะพี่น้องพอแต่จบปหกแล้วก็ ต่างคนต่างไปเนาะจ้ะไปมีครอบครัวไปทำงานอยู่อั่น กรุงเทพแหน่ทำงานต่างจังหวัดแหน่จั่งซี้นะคะพี่น้องป้าอยู่มาบ้านอ่าแต่ละครั้งก็สิพ้อกันน่ะค่ะพี่น้องต่างคนก็ต่างดีใจได้มาเจอกันค่ะพี่น้องเอ้ยป้าอยู่ก็ดีใจที่อ่าหมู่พวกมาหาแล้วก็บ่ลืมกันไหมคะพี่น้องเพิ่นเอาเสื้อมาให้จ้ะ อ่ะนี่หมู่อีกคนหนึ่งมาแล้วค่ะพี่น้องผ่าน <laughs> เออเพิ่นขับรถผ่านเพิ่นเห็นเออ เวลาเพิ่นไปซื้อข้าวซื้อของเนี่ยเพิ่นก็สิผ่านอันบ้านน้องสาวเพิ่นก็ส่องส่องพะนะเซินส่องยามใดเพิ่นบ่เห็นจักเทื่อพะนะเออพอดีมื้อนี้แวะมาเห็นนี่ก็ได้คุยกันแล้วก็สินัดกันสังสรรค์กันกินข้าวนะคะพี่น้องปบปะโอ้ดีรู้สึกว่า ดีใจอีหลีจ้ะพี่น้องที่หมู่พวกเพิ่นบ่ลืมกันเนาะจ้า เพราะว่าป้ายุก็จากบ้านไปนี่ก็เกือบสามสิบปีแล้วเดะค่ะพี่น้องไปอยู่เยอรมันเนาะค่ะแต่ว่าหมู่พวกนี่ก็เพิ่นบ่ลืมจักเทื่อมายามใดเพิ่นก็นี่ค่ะพี่น้องมาหาเนาะจ้ะ บ่ซั้นเพิ่นก็ถามหาทางน้องชายแล้วก็ติดต่อกันทางเอ่อ Facebook นั่นล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าซุมื้อนี้ <laughs> มันสามารถอันนั่นกันได้เนาะจ้ะเพราะว่าสิอยู่ทั่วโลกอยู่ทางใดก็สามารถคุยกันได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็คุยกันว่า <laughs> สิกินหยังกันดีพ้อกัน <laughs> จ้าสังสรรค์กันปีใหม่นะคะพี่น้องค่ะ
ดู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 มาดูของขวัญ ของขวัญปีใหม่ สวัสดีปีใหม่แล้วดูของขวัญ วันนี้มาหาลูกชายเอา
ดีใจโอ้ยยิ้มบ่หุบเลยค่ะพี่น้องยิ้มไม่หุบ <laughs> ยิ้มบ่หุบเลยค่ะพี่น้องอะพุ่นน่ะเอ้ยดีใจแฮงนะเอามารับแต่แม่มารับเออมารับเอารับเอาเลย <laughs> เออดีใจคักค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> นะ ดีใจดีใจคักเลยค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยอ่ะไอ้สองกล่องไปเลย มาซับไผ่ลูกชายค่ะพี่น้องซับไผ่ซับไผ่ของขวัญปีใหม่จ้าเบิ่ง อันพูดนะพูดนะค่ะพี่น้องเอ้ยสิอุ้มเอาปานว่าสิอุ้มได้ ค่ะ มาเบิ่งไว้ยังข้างในค่ะพี่น้องเดี๋ยวนั่งนี่ถ้าถ้าดีใจก็นั่งนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเดี๋ยวจะแกะให้ดู อืมอุปกรณ์ ว้าว
ก็เบาๆอยู่เด้ล่ะ
นั่นพี่น้อง ไปทีวีมาให้ลูกชายกันพี่น้องทีวีเครื่องเก่าเพิ่นเนี่ยมันมันไล่จ้ะ เครื่องเก่าเนี่ยไล่ก็เลยซื้อให้ใหม่
โอ้มันต้องใส่น้ำก่อน
อืม
ต้องเช็คฝา
โอ้
เช็คฝามัน
สำหรับทีวีของลูกชายก็ให้ช่างเพิ่นมาติดตั้งเสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะติดผนังเนาะค่ะเพิ่นอยากได้ทีวีติดผนังแบบนี้นะคะพี่น้องอยากได้มานานแล้วเนาะจ้ะซื้อให้เครื่องนั้นก็จั่งใดล่ะก็บ่ทันได้ติดผนังก็มาอ่ามีปัญหามาพังก่อนนะคะพี่น้องทีวีลายเนาะจ้ะ เออก็เลยซื้อเครื่องนี้ให้เพิ่น ก็บ่ได้ซื้อเครื่องใหญ่ดอกค่ะ เครื่องนี้มันป้ายุก็คิดว่าเหมาะสมกับเพิ่นแล้ว แล้วเพิ่นก็ดีใจนะคะพี่น้อง เออ ตอนนี้ก็นี่สิออกมาถ่ายรูปกันค่ะ เพิ่นอยากถ่ายรูปกับอ่าไฟแสงสีระยิบระยับค่ะพี่น้อง <laughs> จ้า ค่ะเอาบรรยากาศกับลูกชายเนาะจ้ามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อป้ายุขอปีใหม่นี้ป้ายุขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเออขอให้ร่ำรวยๆสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า